สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องของยายสำราญย่านผัวค่ะ มีปลามาโชว์เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราเป็นแม่ค้าขายปลานะคะ วันนี้เราขายปลาอะไรบ้าง วันนี้ปลาเราไม่เยอะค่ะ <laughs> มีไม่มีไม่กี่ชนิดค่ะ แต่เราก็มีเยอะอยู่แต่มีไม่กี่ชนิดค่ะ จะให้ดูปลานะคะทุกคน ดูปลาค่ะ วันนี้เรามีปลาอะไรบ้างเนาะ มีปลาอะไรบ้างเนาะเราจะมีปลาตองกรายค่ะ เพื่อน มีปลาตองกรายนะคะปลาตองกรายนี่เป็นปลาแม่น้ำมูลนะคะ ปลาตองกรายสวยๆค่ะ เราจะมาอ้ายล่วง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 อ่า จะจับโชว์ซะหน่อยจะล่วงโต๊ะซะละ ปลาวะจ้า <laughs> ทุกคน ตอนนี้ยังเช้าๆอยู่ค่ะ ลูกค้ายังไม่เยอะหรอกค่ะก็เป็นตลาดเย็นนะคะ แต่ว่าเราก็มาเตรียมสินค้าไว้แต่ตอนช่วงเช้าแล้วล่ะค่ะพอตอนเช้าผู้คนก็มาประปรายนะคะ แต่ว่าตอนเย็นจะเยอะหน่อย มาดูปลากันค่ะทุกคนมาดูปลาดูปลา จะมีปลาตองกรายค่ะทุกคน มีปลาจระเม็ดด้วยนะคะ วันนี้ จระเม็ดจระเม็ดปลาจระเม็ดค่ะ จระเม็ดนะคะ ไม่ใช่ปริญญานะ <laughs> จระเม็ดจระเม็ดสองเม็ด <laughs> ก็น่ารักมากนะคะปลาจระเม็ดทุกคนดู ดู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 ปลาจระเม็ดเขาจะมีฟันด้วยค่ะทุกคน เห็นเห็นเห็นไหมคะทุกคนเห็นฟันเขาไหม ฟันปลาจระเม็ดนะคะ ฟันเขาน่ารักนะคะ <laughs> ฟันเขาน่ารักมากนะคะ อย่าหลงเอานิ้วไปแหย่นะเวลาเขาเป็นๆน่ะ อันนี้เขาเขาเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขาเสียชีวิตแล้วเนาะ <laughs> มีปลาในค่ะ วันนี้เราก็มีปลาในนะคะ ปลาในปลาตะเพียนค่ะ อันนี้มีเกล็ดนะคะทุกคน อันนี้เราไม่มีเกล็ดค่ะ เราทำการ เราทำการให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปล่อยเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเอาไปประกอบอาหารแล้วค่ะ ปลานิลเราก็มีนะคะทุกคน <laughs> อ่า ร้านหน้าร้านเราเป็นเป็นเป็นถนนที่แบบรถผ่านวิ่งผ่านไปผ่านมาได้ค่ะ มันก็เลยจะคนก็จะหลบรถรถก็จะหลบคนหน่อยเนาะ ปลาในปลานิล ปลานิลแล้วก็ขายค่ะทุกคน ปลานิลนี่ก็ขายนะคะ แต่ว่าเราจะขายเป็นปลาน็อกค่ะ แล้วเราขายปลาน็อกหมดทุกตัวค่ะ ปลานิลก็น็อกมาแล้ว ค่ะ ขายไปค่ะ ปลาปืนก็น็อกมาแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ปลาปืนสวยๆค่ะ ตัวใหญ่ๆนะคะ เออยังไงยังจับจับกล้องไม่ค่อยจะโอเค <laughs> นี่ค่ะปลาปึงเราก็มีค่ะ ปลาปึงนะคะสวยๆค่ะ ทำชิ้นให้เรียบร้อยเพราะเป็นตัวใหญ่ ปลาบอกคะปลาปึงบอกคะ ค่ะ หัวปลาเอาจักจานคะ สองจานนะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บนะคะ ขายหัวปลาก่อน ต้มยำหัวปลา เชื่อเอ๋ พอดีลูกค้าน่ารักมาช่วยอุดหนุนค่ะ ซื้อหัวปลาสองจาน ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยว ไข่ปลาก็มีค่ะเป็นไข่ปลาปึงนะคะทุกคน ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนี่แหละค่ะเพราะว่าดูอาชีพเราเราก็เป็นแม่ค้าขายปลาตัวน้อยๆค่ะ ค่ะ คนครัวก็ครัวไปค่ะ คนครัวเราก็มีนะคะ คนครัวปลาเราค่ะทุกคน ยายสำราญย่านผัวนี่เขาบอกว่าย่านจริงหรือเปล่าผัวน่ากลัวไหม ผัวน่ากลัวไหมผัวย่านไหม อ่าเดี๋ยวสิคะปลาเรากำลังครัวอยู่ค่ะ นี่ไงค่ะย่านจริงๆเลยค่ะย่านย่านจริงๆ ตลาดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดู จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ช่วงเช้ารอลูกค้าค่ะ บ่ายเย็นค่ำลูกค้าจะหนาแน่นกว่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เช้าเช้ามายังไม่มีอะไรพูดเลย แค่อัปเดตเรื่องราวของเราให้ฟังเฉยๆแหละ เราเป็นช่องน้องใหม่ค่ะน้องใหม่ เพิ่งจะหัดทำนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะที่รับชมนะเดี๋ยวถ้ามีปลาสวยๆยังไงเราจะอัปเดตปลาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน